สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่วันที่สองแล้วที่อยู่นี่ก็ หนาว <laughs> ก็หนาวดี น่าจะประมาณสิบ สิบต้นๆ ก็ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เขาเรียกแล้วเดินออกมาแป๊บเดียว ดูนี่คือโรงแรมที่พักเมื่อวานก็ ข้างในก็โอเคนะ เหมือนหอพักเลยอะมันมีเหมือนแบบ มีห้องครัวมีอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักดีคนเกาหลี อากาศเย็นมากดูบรรยากาศวันนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันแล้วนะครับ เข้าเมืองคือว่าจะเข้าโซลแล้ว คือตอนแรกเราออกมาเที่ยวไกลๆก่อนต่างจังหวัดของเขาอะไรเงี้ย มีเจ็ดจังหวัดไม่ใช่เหรอเจ็ดจังหวัดกับ เท่าไหร่เก้าจังหวัดเจ็ดจังหวัดเนี่ยแล้วก็มีอีกเจ็ดสิบเจ็ดอำเภอแล้วไม่รู้จังหวัดประเทศเขา ก็ หนาวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะวันนี้ไป เออชื่ออะไรวะลืมชื่อไปแล้วชื่อ อะไรดรีมแลนด์อะไรสักอย่างนี่แหละ ดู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 อันนี้ไม่ใช่รถเรานะรถรถทัวร์อื่นแต่ว่าเขามาจอดรอ น่ารักอ่ะ น่าอยู่มากจริงๆ แต่ตึกสูงอะที่นี่เพราะว่ามันเหมือนกับหอพักเยอะอะมันเป็นเหมือนเป็นที่เขาน้อยแล้วก็ด้วยความที่คนเขาเยอะเขาก็เลยแบบว่า สร้างตึกอย่างเงี้ยเมืองนี่เป็นแบบเหมือนหอพักอะ แอล หนึ่ง แอล สอง เอ่อโซนหนึ่งโซนสองโซนสามโซนห้าอะไรเยอะแยะเลย <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะไปแล้ว เนี่ยจริงๆโทรมาได้นะ ถ้าจะเรียกไปเมืองไทยก็ได้ ไปแล้วไม่มีอะไรละแต่อากาศมันดีจริงๆดูดูดู เดี๋ยวนะ อืมดูรถเขาดี น่ารักดี เป็นเมืองที่ว่าแบบค่อนข้างดีนะพี่ว่าคือเขา กฎหมายกฎอะไรก็โอเคแรงก็เจ๋งไปแล้ว บ๊ายบายละ